11:20 สบายดีสบายดีสวัสดีค่ะตากผ้าคือเก่า ตากผ้า เอียงเอียง คนเตี้ยคนตัวน้อย คนตัวเล็กตากชุดยาวเนาะ ชุดทำงานเพราะว่า เป็นชุดช็อป จะสะบัดผ้าก็ต้องทบครึ่งก่อนนะ <laughs> สะบัดผ้าไม่ได้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องพี่น้อง วันนี้ฝนไม่ตกเด้อแต่ว่าอากาศเย็นๆ สบายดี สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ บ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อ สิได้ไปตากบนบ้านพู้นล่ะ เพราะว่าหลังบ้านตากบ่ได้เนาะพี่น้อง ตากผ้า ตากข้างล่างบ่ได้ เพราะว่ามันมีใบไผ่ เขาเจ้าก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เด้อ ก็สิตัดใบไผ่ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ตัดดอก เว้าได้ก็บ่ได้ เว้าหยังก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาทุกข์เฮายากเนาะ ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็เอาเปรียบเฮาหลายหั้นแหละ โอ้ย ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วก็เงียบไปแล้วเด้ <laughs> สิตัดก็บ่ตัด สิไปตากบนบ้านบ่ได้พี่น้อง ข้างล่างตากบ่ได้ ไผน้อรับชมอยู่น้อ ทักทายเด้อ เอาเพิ่นไปตากพุ่นแหละ เมื่อวานจักข้าวได้สิลงมาพี่น้อง ถือบ่ได้โทรศัพท์ บ่มีมือถือ ข้างบ้านเลาสอนลูกเลาซักผ้า สอนลูกเลาซักผ้า ปั่นผ้า เลาสอนลูกเลา อิหยังเกาะ เฮ็ดหยังเกาะ ปั่นผ้า ซักผ้า บ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ไผเข้ามาทักทายกันเด้อนะ เพิ่นเฝ้า <laughs> โอ้ย เพื่อสิแล้วแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพระเนาะ ไหว้พระแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดเด้ อยู่ทางนี่แดดเด้พี่น้อง แต่ว่าอากาศบ่ร้อนปานใดดอก แดดอยู่แต่ว่า มันเป็นยามหนาวแล้วเนาะพี่น้อง เป็นยามหนาวแล้วก็แดด แดดเว้ย มันแดดอยู่หากแต่มันก็บ่มีลมเด้ ก็เป็นอ้าวๆ อยู่คือฝนสิตกนี่ พี่น้อง ต้นกะเพราข้อย ออกดอกอีกละ เด็ด เด็ดก็บ่เบิดจักเทื่อ มันก็ออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าข้อยมีกะเพราหลายเด้ช่วงนี้ ข้อยมีกะเพราหลาย ข้อยมีกะเพราหลายต้น ข้อยปลูกไว้กินหลาย เทิงอยู่เทิงเฮือนก็มี อยู่มุกหน้าบ้าน ลูกข้อย ลูกสาวข้อยมันแซว อยู่บนบ้านปลูกอีหยังเกาะ ปลูกผักกินได้ อยู่ข้างล่างปลูกผักสวยงาม ปลูกผักอีหยังเกาะ มงคลอีหยังมันเว้าหั้นน่ะ โอ้ย ลูกก็ได้เนาะ สรรหาสิเว้า สบายดีเด้อ แต่ยังกินข้าวเพลกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยังกินแต่ละมื้อแต่ละเด แต่ละมื้อแต่ละเด